สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงเฮียยูกี้ วันนี้นำเสนอสินค้าสิ่งดีๆ มาสู่ ทุกๆท่านอีกแล้วนะครับ โต๊ะรีดผ้าอุตสาหกรรมครับนะ โต๊ะรีดผ้าอุตสาหกรรมตัวนี้เจ๋งมากๆเลยครับ เพราะว่าน้ำหนักเบานะฮะ ติดตั้งได้สะดวกได้อย่างง่ายดายนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศ เพราะว่าโต๊ะรีดผ้าอุตสาหกรรมเนี่ยครับมันจะเทอะทะน้ำหนักเยอะมาก เป็นเรื่องที่ปวดหัวมากๆนะครับ ลูกค้าซื้ออยู่ต่างจังหวัดส่งไป ส่งมาหรืออะไรเนี่ยมันลำบากไปหมดครับ นี่ออกแบบใหม่นะครับ ออกแบบโดยเฮียยูกี้ฮะ เจ้าของโรงงานมาเองเลยนะ ข้อดีของโต๊ะรีดผ้าอุตสาหกรรมเนี่ยมาตรฐานจริงๆนะบ้านเราไม่ค่อยมีนะ คือมันจะต้องมีฮีตเตอร์ครับ มีฮีตเตอร์เลี้ยงอยู่ บนหน้าโต๊ะนะครับ เหตุผลที่มีฮีตเตอร์เพราะว่าอะไรครับ บางครั้งรีดผ้าไปนานๆมันจะชื้นนะครับ มันจะชื้นมันจะแฉะนะ ฮีตเตอร์นี่ก็จะไล่ความชื้นไล่ความแฉะได้ส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งนะครับ เราก็ต้องมีพัดลมดูดอากาศด้วยนะครับ พัดลมดูดอากาศก็จะดูดซับนะครับ พวกไอน้ำละอองน้ำต่างๆ ให้มันทะลุทะลวงจากเตารีดลงมาใส่เสื้อผ้านะครับ แล้วก็ดูดทิ้งออกไป อันนี้จะทำให้ผ้าที่รีดนะง่ายมากและเรียบเร็วมากเลยนะครับนะ อันนี้คือสุดยอดจริงๆนะครับนะฮะ น้ำหนักเบามากนะครับนะใช้งานง่ายนะครับนะ ไม่เปลืองที่ไม่เกะกะที่ใช้ในบ้านก็ได้ครับนะฮะใช้ในบ้านใช้ส่วนตัว หรือว่าร้านซักรีดเล็กๆ สถานที่ไม่กว้างขวาง จำกัดอะไรอย่างนี้นะครับจำกัดที่อะไรเนี่ยสบายมากเลยนะครับนะสบายมาก แล้วก็ <coughs> เป็นการออกแบบที่สวยงามและแข็งแรงนะครับนะ ผ้าปูอะไรนี่ก็เปลี่ยนง่ายนะครับนะฮะ แค่ดึงนะครับ จากที่เราคล้องไว้ด้านล่างนะครับ ก็หลุดทั้งผืนนะครับ ผ้าเอ่ยนะครับนะฟองน้ำเอ่ยที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับ เรามีอะไรทุกชิ้นนะครับ เราผลิตเองนะครับนะ เราเรียกว่าบริการให้ลูกค้าโดยเฉพาะ ราคาโต๊ะรีดเนี่ยครับจริงๆแล้วค่อนข้างสูง แต่ผมก็เห็นใจเนาะ เพราะว่าเฮียยูกี้เลิกขายโต๊ะรีดผ้าไปนานแล้วครับ เพราะว่ามันหนักแล้วก็มันยุ่งยากมากนะครับ แต่ตอนหลังเนี่ยลูกค้าต้องการเยอะนะครับ ก็เลยคิดนะครับ คิดตั้งนานค่อยๆดีไซน์จนออกมาเป็นรูปเป็นร่างนะครับ เป็นเจ้าแรกนะครับในเมืองไทยที่ทำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวน่าจะเลียนแบบเฮียยูกี้ออกมาเยอะมากเลย <laughs> มันก็ก๊อปกันไปก๊อปกันมา ก๊อปโต๊ะรีดไม่เป็นไรครับอย่าก๊อปหม้อต้มครับ <laughs> ก๊อปหม้อต้มนี่หมายความว่าไงเตารีดปลอมใช่ไหม เตารีดแปะยี่ห้อเตารีดก๊อปเนี่ยนะอะไรก็ไม่กลัวกลัวหม้อต้มระเบิดอ่ะนอกเรื่องนะครับ ก็โต๊ะรีดเนี่ยนะครับนะฮะ มันจะใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ถอดกรอบถอดประกอบก็ง่ายมากนะครับนะ จัดส่งต่างจังหวัดก็สะดวกนะครับ อยู่ในกล่องอยู่ในลังนะครับนะไม่ใหญ่มากนะครับเนี่ยครับ กล่องลังก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนะครับนะ กล่องลังก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนะก็เรียกว่าจัดให้แบบง่ายๆแบบเต็มเลยนะครับนะสะดวกสบายทุกอย่างนะครับ ท่านที่รีดผ้าไม่เก่งต้องการผ้าปูหน้ากว้างๆนะครับสะดวกสบายมากเลยนะครับ แจ๋วนะครับรีดผ้าเรียบแน่นอน และสะดวกสบาย ทุ่นแรงประหยัดเวลานะครับทำให้เรารีดผ้าเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับ สนใจนะครับนะโต๊ะรีดเนี่ย ราคา 7,500 บาทนะครับ แต่เฮียยูกี้อยากจะช่วยเหลือลูกค้าทุกๆท่านนะครับนะ โดยการลดราคาโต๊ะรีดเหลือ 2,900 บาท แหมบางท่านบอกดีเลยเฮียขอ 2,900 ไม่ได้ไม่ได้มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะ 2,900 บาทก็คือต้องซื้อร่วมกับหม้อต้มนะครับ MI45A เนี่ยหม้อต้มที่ดีต้องดูตรงไหนรู้ไหมนะตัวถังหม้อต้มนะครับนะหัวเตารีดต้องเป็นสแตนเลส 100% ครับสำคัญมากเลยครับเพราะว่าอะไรครับมันจะไม่เป็นสนิมมันจะไม่ผุนะครับนะ แล้วหม้อต้มที่ดีก็คือต้องมีอะไรอิตาลี 100% เห็นไหมครับ อันนี้ต้องครบอุปกรณ์ครบของเขานะมี ก๊อกระบายของเสียอยู่ใต้ด้านใต้นะครับใช้งานทนทานมากแบรนด์อิตาลี หม้อต้มตัวนี้นะจุน้ำได้ 6.5 ลิตรพังยากมากๆครับส่วนมากที่มันพังเพราะว่า รีดไม่ถึงเที่ยงวันนะครับนะบางที 10 โมง 11 โมงน้ำหมดนะครับ พอเปิดฝาได้รีบเติมน้ำเครื่องพังหมดครับอันนี้รีดให้ตายรีดถึงเที่ยงน้ำก็ไม่หมดนะครับหลังจากนั้นไปพักกินข้าวนะครับ ไปพักกินข้าวพักผ่อนเสร็จ ก็กลับมาเติมน้ำรีดต่อแบบนี้เครื่องสบายมากนะครับได้พักและ ได้พักเครื่องเย็นนะครับก็เติมน้ำแล้วก็ต้มและรีดต่อได้นะครับ ต้องซื้อควบคู่กับหม้อต้มชุดนี้นะครับถึงจะได้สิทธิ์ซื้อนะครับโต๊ะรีดราคา 2,900 บาทนะครับหม้อต้มชุดนี้ 6.5 ลิตรเนี่ยนะครับMI45A Marino เนี่ยครับราคา 14,800 บาทนะครับนะฮะ สามารถแลกซื้อโต๊ะรีด 2,900 บาท แต่ถ้าลูกค้าเฮียยูกี้นะครับที่มีซื้อหม้อต้มไปแล้วนะครับนะอยากได้โต๊ะเดี๋ยวจัดให้ลดราคาพิเศษให้อีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับขอบคุณมากครับ